ก็สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกท่านนะครับผมก็จากคลิปที่แล้วฮะ ผมก็ได้ทำคอนเทนต์ตีบวกเล่นๆนะขำๆแต่พอตอนที่ตีบวกก็ถ้าเราตีบวกหาตังค์จริงๆเนี่ยก็น่าจะได้อยู่นะผมก็เลยลองเลยฮะลองเลยก็ตีแค่สักบวก3บวก4แล้วก็ลงขายไปเรื่อยๆฮะว่าจะได้ M มาจริงหรือเปล่าก็ผมก็ทดลองให้ดูแล้วฮะแต่ว่ามันค่อนข้างจะขายยากฮะ แต่ถามว่ามันขายได้มันก็ขายได้นะเพื่อนๆก็วิธีตีบวกก็อย่างคลิปที่แล้วเพื่อนๆผมก็ตีเรียงไปเรื่อยๆเลยตีเรียงไปเรื่อยๆก็อันนี้ผมก็ชุดอันนี้ผมลองตี2ชุดฮะชุดแรกก็มีแต่บวก3ก็แตกไป1ชุด2ก็เหลือแค่7อันนะแตกไป3ก็ได้บวก4มา3อันก็เดี๋ยวผมกดรับเลยฮะว่าผมไม่ได้กำไรมาเท่าไหร่ก็ได้มาประมาณ100กว่า M เพื่อนๆแต่ว่าไอ้ขนทองเนี่ยมันก็บวกต่ำๆมันก็จะขายยากหน่อยครับเพราะว่ามีแต่คนขายฮะไม่มีคนซื้อเท่าไหร่แต่ก็ขายได้ฮะถ้าเข้ามาดูเรื่อยๆแล้วก็ปรับราคาเรื่อยๆฮะปรับราคาเรื่อยๆแต่ผมก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ว่างเล่นฮะก็มาตีบวกหาตังค์เพิ่มไปเรื่อยๆดีกว่าเมื่อคลิปที่แล้วผมก็โดนไป400 500 M นี่เพิ่มมาแล้ว 100 M ฮะก็เอาตีขนทองนี่แหละฮะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆผมก็จะมาให้ดูเปอร์เซ็นต์การตีบวกฮะให้เพื่อนๆหายข้อสงสัยไปเลยฮะซึ่งในวันนี้ผมก็จะเอาข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆนะซึ่งข้อมูลนี้ผมก็ได้มาจากเว็บ Play Cabal Thailand ฮะเป็นบล็อกฮะเป็นบล็อกของคนไทยที่ทำขึ้นมาเป็นภาษาไทยฮะซึ่งเว็บนี้ก็มีมานานแล้วฮะสำหรับคนเล่น Cabal ก็จะรู้ดีฮะซึ่งณตอนนี้เนี่ยในเว็บเขาอัปเดตถึง EP ที่ 27 นะนั่นก็คือ เป็น patch ของนั่นคือเป็น patch ของ PC ฮะเป็น patch ของ PC ก็ใน patch ของ PC เนี่ยมันก็จะไปไกลกว่าเวอร์ชัน mobile ฮะแต่ว่ามันก็ข้อมูลมันก็จะคล้ายๆกันฮะทั้งเวอร์ชันมือถือเวอร์ชัน mobile ซึ่งข้อมูลที่ผมจะให้ดูนี่เพื่อนๆก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของการตีบวกฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูฮะซึ่งพวกตระกูลเครื่องประดับเนี่ยอย่างที่รู้กันเพื่อนๆไอ้ของที่มันจะขายออกง่ายที่สุดเนี่ยก็จะเป็นขนทองฮะขนทองที่จะขายออกง่ายที่สุดเลยเพราะว่าคนไม่ว่าจะเป็นซื้อไปตีเอง หรือว่าจะเป็นซื้อไปใช้เองอันดับแรกคนที่จะเติมของก็คือต้องเติม damage ก่อนนะซึ่งขนทองเนี่ยเป็นอะไรที่แบบตีบวกยังไงก็ขายได้ฮะขายได้เรื่อยๆอยู่แล้วฮะถ้าคิดจะตีบวกเพื่อหาผลกำไรแนะนำแค่ขนทองอย่างเดียวฮะซึ่งพวกประเภทขนทองขนเงินขนดำเนี่ยมี rate การตีบวกที่เท่ากันฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้เพื่อนๆดู rate ที่ตีบวกเท่ากันเนี่ยก็หมายถึงเปอร์เซ็นต์การตีบวกเพื่อนๆก็บวก1บวก2บวก3เนี่ยก็เปอร์เซ็นต์ก็ตามตารางเลยฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแค่ของขนทองนะเพื่อนๆเพราะว่าไอ้พวกเข็มขัดคอขนดำแล้วก็ขนเงินเนี่ยก็เปอร์เซ็นต์เหมือนกันฮะส่วนเจ้า talisman นะเจ้า talisman นี่ก็คืออย่าไปแตะเลยฮะอย่าไปแตะเดี๋ยวผมจะขึ้นของ talisman ให้ดูฮะ ซึ่ง talisman เนี่ยขึ้นบวก1เนี่ยมัน 80% เพื่อนๆบวก2บวก3ก็ลดหย่อนไปตามค่าฮะลดทีละ5พอถึง6 7ก็นั่นแหละฮะตามตารางนี้แหละถ้าเพื่อนๆอยากดูข้อมูลแบบเชิงลึกก็ลองเข้าไปดูได้ฮะลองเข้าไปดูได้ในเว็บนี้ผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันแล้วก็มาดูที่เอ๊ะทำไมผมถึงจริงๆไอ้ข้อมูลตอนไอ้ที่0บวก1เนี่ยผมถ้าผมจำไม่ผิดผมก็เคยตีขึ้น0บวก1แตกมาเหมือนกันนะถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยตี0บวก1แตกเนี่ยมาบอกลองคอมเมนต์บอกได้นะลองคอมเมนต์บอกผมได้ผมจำได้ว่าผมก็เคยตีแตกเหมือนกันในเวอร์ชันมือถือเนี่ยแต่ก็อย่างที่เห็นในคลิปเพื่อนๆมัน0ถึง1มันก็ติด10อันเลยเพราะว่าในตารางบอกว่ามันติด 100% ฮะนี่ success rate ใช้หิน1ก้อนติด 100% ก็เนี่ยคลิปนี้ก็จะมาลองอีกสักรอบหนึ่งฮะผมลองมาแล้ว3รอบใช่ไหมก็คลิปก่อนหน้านั้น1รอบแล้วก็อีกก็ตอนต้นคลิปที่ผมเปิดหัวให้ดูเนี่ยก็อีก2รอบ ผมก็จะลองตีอีกสักชุดหนึ่งนะเพื่อนๆก็โอ้โหตอนนี้ก็ราคาเริ่มขึ้นแล้วฮะ เหลือไม่ถึง10เลยเพื่อนๆเหลือไม่ถึง10มีบวก1มาด้วยฮะเหลือไม่ถึง10ผมต้องการสัก10ฮะจะได้เห็นภาพชัดๆ ได้มาแค่8ชุดนะเพื่อนๆเพราะว่าของในตลาดหมดละก็ มาโอเคเพื่อนๆผมจะลองให้ดูอีกสัก10ชุดนะว่ามันจะ 100% จริงหรือเปล่าฮะ ก็ตามนั้นแหละเพื่อนๆก็อย่างที่เห็นฮะติดหมดฮะติดบทฮะส่วนไอ้คะแนนอัปเดตเนี่ย ผมเคยเห็นผ่านๆมาอยู่แต่ว่าผมก็จำไม่ได้แล้วว่า 1,000 แต้มเนี่ยมันเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แต่เท่าที่รู้เลยนะเพื่อนๆไอ้คะแนนอัปเกรดเนี่ยถ้าเพิ่ม 1,000 เนี่ยมันจะเพิ่มมาแค่ 0.00 กว่าเองนะถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดต้องขออภัยด้วยแต่ว่าถามว่ามันเพิ่มมาน้อยมันน้อยนะมันก็ดีกว่าไม่เพิ่มอะไรเลยฮะมันก็ดีกว่าไม่เพิ่มอะไรเลยแต่ผมก็อย่างนี้ฮะถ้าผมจะตีบวกอะไรประมาณนี้ผมก็จะห้วนๆเลยฮะถ้าผมจะตี1 2 3เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ล่ออะไรทั้งนั้นก็ใส่กันห้วนๆเลยฮะเพราะว่าก็อย่างที่เห็นนะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันติดมันสูงกว่าฮะส่วนของที่จะตีบวกก็จะประมาณนี้ครับเป็นของพวกโจมตีฮะโจมตีที่มันขายออกง่ายๆเดี๋ยวมาดูกันว่าเดี๋ยวผมก็จะไล่ตีให้มันถึง3อะ ถ้า2แตกเนี่ยก็ถือว่าซวยมากฮะ โอเคเพื่อนๆก็ติดบทฮะไม่แตกครั้งก่อนเนี่ยผมตีแตกไป1ฮะตีแตกไป1ถ้าแตก3ชิ้นเนี่ยผมก็ซวยมากๆเลยฮะอย่างดีแล้วก็ควรจะติดสัก8ฮะแล้วแตก2ประมาณนี้ฮะที่ผมคำนวณไว้นะแต่โอกาสติดทั้ง10ก็มีสูงเหมือนกัน เหมือนรอบที่แล้วเพื่อนๆแตกไป1ฮะแตกไป1จริงๆผมขายบทนี้ก็กำไรแล้วนะก็กำไรแล้วคือการตีบวกหาตังค์อ่ะเพื่อนๆไม่ว่าใครจะมีสูตรอะไรยังไงสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ใจฮะอยู่ที่ใจล้วนๆเลยว่าถ้าเราพอแค่นี้คือเราก็ได้กำไรฮะ ทั้งหมดของผม7ชิ้นก็348M ฮะ ก็อันนี้มันก็เท่าทุนแล้วนะถ้าขายออกไปเนี่ยก็เท่าทุนที่ผมตีไปเมื่อกี้นะแล้วอีก2อันนี้ก็ได้อีกประมาณ 72M แค่นี้ก็ได้มาแล้วฮะผมก็ขายไปเลยแต่ไม่ครับเพื่อนๆแต่ไหนๆผมก็มาทำคลิปแล้วผมก็เพิ่มมูลค่าให้มันหน่อยฮะ ก็จะลองขึ้น4สัก 2-3 ชุดนะเพื่อเพิ่มมูลค่าให้มันอีกนิดนึงฮะแต่ว่าจริงๆผมหยุดได้เลยฮะแค่นี้ผมก็หยุดได้เลย นะติดบวก4มา1เพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆมาใหม่ฮะเมื่อกี้ติดบั๊ก อ่ะอันนี้เริ่มไม่ดีแล้วอันนี้เริ่มไม่ดีแล้ว หาเรื่องจริงๆเลยผมเนี่ย ติด ติดฮะมัน อารมณ์นี้เหมือนมันจะต่อเนื่องเพื่อนเหมือนมันจะต่อเนื่องผมก็ซัดเลยฮะ อารมณ์มันได้ฮะอารมณ์มันได้ นั่นไงฮะบอกแล้วอารมณ์มันต่อเนื่องก็จริงๆก็หยุดแค่นี้ได้เลยนะเพื่อนๆแค่นี้ผมว่าก็กำไรแล้วนะนี่ฮะมันอยู่ที่ใจจริงๆนะถ้าใจเราไม่เพียงไม่พอเนี่ยมันก็จะกดไปอย่างนี้เรื่อยๆฮะกดไปอย่างนี้เรื่อยๆใจผมมันยังไม่พอผมว่าอยากได้4สักอัน2อัน อยากได้4สักอัน2อันครับเพื่อนๆใจมันไม่พอ โอเคฮะผมว่าผมพอละ ได้4มา2 5มา1 3มา3ฮะ เมื่อกี้ผมลองลงขายไปแล้วเพื่อนๆถ้าผมขายหมดไปเนี่ยก็จะได้ประมาณสัก 460M ฮะก็บวกกับที่เหลือนี่ก็ได้กำไรมาอีกประมาณเกือบ 100M ฮะเพื่อนๆได้ไปอีกเกือบ 100M ก็จริงๆผมก็น่าจะหยุดแค่นี้นะแต่ว่าก่อนเมื่อกี้มันผมไม่มีพรีเมียมฮะแล้วสล็อตมันไม่พอฮะผมก็ต้องจัดอีกฮะให้บวก3เนี่ยขึ้นอีกสักหน่อยฮะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ดวงแล้วว่ามันจะติดไม่ติดฮะผมก็จะไม่ล่อไม่อะไรเหมือนเดิมเพื่อนๆผมก็ใส่ไปเลยฮะ แตกไป1หาเรื่องจริงเลย อันนี้แปลว่าหาเรื่องเพื่อนหาเรื่องจริงๆแตกไป2แล้วอันนี้ก็ต้องขึ้นบวก5แล้วล่ะ มาอันนี้ใส่ลวดเดียวเลยฮะ โอเค แปลว่ามากับดวงอยู่เพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะลองอีกสัก ชุดแล้วกันนะให้มันหายข้องใจไปเลย โอเคอันนี้กำไรแล้วฮะ กำไรจริงแล้วฮะก็หักภาษีอะไรเนี่ยบวก5 4อันเนี่ย ก็เกือบ400ฮะตีไปกลมๆเลยฮะเกือบ400ก็บวกอันเก่าบวกอันเก่านี้คือเท่าทุนครับส่วนเข็มขัดตัวนี้ก็เป็นกำไรฮะ ได้มาประมาณ60กว่า M แล้วกันนะผมขายไปถูกๆคลิปนี้ก็ทำมาขอบคุณเพื่อนๆฮะที่ยังคอยติดตามคาบาวของผมอยู่ซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ฮะส่วนการตีบวกก็อย่างที่บอกเพื่อนๆไม่ว่าเพื่อนๆจะไปดูใครมาไปดู stream มาต้องเข้าใจว่าคนที่เขาตีบวกได้เยอะๆเนี่ยมันต้องมีทุนเยอะมากๆฮะซึ่งก่อนที่เขาจะได้กำไรกันเพื่อนๆก็ต้องลองย้อนไปดูว่าเขาเจ็บปวดมาเท่าไหร่แล้วว่าเขาขาดทุนมาเท่าไหร่เขาถึงตีบวกได้ขนาดนั้นซึ่งการจะตีบวกให้ได้15 20อะไรประมาณนี้เพื่อนทุนมันต้องเยอะมหาศาลมากฮะต้องเข้าใจระบบของเกมให้ดีฮะเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมฟรีออนไลน์เพื่อนๆซึ่งการจะได้ของการจะได้อาวุธที่ตีแรงๆเนี่ยมันก็ต้องลงทุนนะนอกจากว่ามันจะมี1ในร้อย1ในหมื่นฮะหรือ1ในแสนที่ว่าจะตีแบบรวดเดียวติดหมดเลยเนี่ยก็คือมันมีไม่กี่คนนะที่โชคดีอะไรขนาดนั้นฮะซึ่งการตีบวกอ่ะจะล่อไม่ล่ออันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของเพื่อนๆเลยนะถามว่าเอ้ยควรล่อดีไหมถ้าบวกสูงๆควรล่อฮะเพราะว่ามันเพิ่มมา 0.0 กว่าก็จริงแต่ว่ามันยังดีกว่าไม่มีอะไรเพิ่มมาเลยเพื่อนๆผมเคยเห็นเพื่อนผมตีบวกในเวอร์ชัน PC นะเพื่อนๆมีแต้มตีบวก 30,000 เนี่ยก็ยังตีแตกเลยฮะมันขึ้นอยู่กับดวงจริงๆฮะสำหรับการตีบวกเกมนี้ซึ่งก็จะมีสูตรอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆจะจัดหาสูตรเลยฮะว่าจะเป็นสูตรนั่นสูตรนี่กันแล้วแต่ชอบเลยฮะเพราะเป็นความบันเทิงการตีบวกมันคือความบันเทิงอย่างหนึ่งฮะของคาบาวเนี่ยถ้าชื่นชอบยังไงอยากจะให้ผมทำคลิปแบบไหนฮะก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้ฮะว่าเดี๋ยวผมจะจัดให้เลยฮะสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าฮะ มารอดูว่าผมจะหาอะไรมาให้ดูอีกฮะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ